สั่งงานทาง online ไม่เคยได้งาน เป็นความทุกข์ใจของหัวหน้างานในยุคนี้เลยค่ะ เพราะขนาดเจอตัวก็ยังไม่ค่อยได้งานเลยใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ทุกคนทำงานอยู่บนแพลตฟอร์ม หรือโปรแกรมต่างๆ ที่ใช้ในเรื่องของการประชุมผ่านทาง online หลาย ๆ บริษัทนะคะ มีการกำหนดว่าจะต้องประชุมกันทุกวันอะไรในสัปดาห์เพื่อให้ได้มีการคุยงานกัน ระดมสมองร่วมกัน แล้วก็มีการมอบหมายงานแล้วก็ติดตามงานกัน ถามว่าเอาจริง ๆ เข้าเนี่ยมันเป็นเรื่องยุ่งยากไหมที่มีการคุยผ่าน online สำหรับพี่หนิงว่ามันไม่ได้ยุ่งยากหรอกค่ะ แต่มันมีประเด็นเหมือนกันก็คือว่าหลาย ๆ ครั้งการประชุมผ่านโปรแกรม online ต่างๆเนี่ยค่ะ บางทีเราก็ไม่เห็นหน้าเห็นตา ไม่รู้น้ำเสียงอ่านสีหน้าน้องไม่ออก เราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เรามอบหมายงานไปแล้วเนี่ยค่ะ น้องเขาเข้าใจหรือเขาไม่เข้าใจ ทวนถามไปเขาก็ได้แต่นักยักหน้าหยิกๆนะคะ เพราะงั้นนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งในเรื่องของการที่ต้องทำงานแบบที่ไม่ได้เจอเนื้อเจอตัวไม่ได้เจอหน้าเจอตากัน แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ ถ้าเรามีปัญหากับทีม ด้วยเรื่องของการติดตามงานไม่ได้ มอบหมายงานไปแล้ว แต่งานไม่ได้ดังใจ ในขณะเดียวกันทีมงานก็ปวดหัวแต่ไม่กล้าบอกหัวหน้าค่ะ พี่หนิงอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาของคุณคนเดียวหรอกค่ะ มันเป็นปัญหากับหลาย ๆ องค์กรที่ตอนนี้กำลังต้องปรับรูปแบบของการทำงานร่วมกัน หัวหน้าอยู่ที่ออฟฟิศลูกน้องอยู่ที่บ้าน หรือไม่ก็ลูกน้องอยู่ที่ออฟฟิศหัวหน้าอยู่ที่บ้าน ก็ต้องบอกว่าก็ต้องต่างคนต่างปรับตัวนะคะ อะไรบ้างที่เราต้องปรับตัวด้วยกัน เรื่องแรกคือการใช้แพลตฟอร์มในการที่จะทำเรื่องของ Conference Meeting ให้มีความชำนาญนะคะ พี่หนิงเจอเยอะมากเลยค่ะ มีเรียกว่าเวลาประชุมทีอะค่ะ หัวหน้าอยู่ตรงหน้ากล้อง ลูกน้องอีก 2-3 คนมาเป็นข้างขวาข้างซ้ายที่เขามาคอยช่วยนายว่าเอ้ยจะประชุม conference ยังไง ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่า <laughs> เป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองต้นทุนวัตถุดิบขององค์กรมากเลยนะคะ เพราะตัวหัวหน้าเองบางทีก็ไม่แม่นในเรื่องของการใช้ตัว conference platform ที่จะใช้ในการพูดคุยงาน หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเวลาที่จะคุยเรื่องของการประชุมผ่าน online หรือการมอบหมายงานผ่าน online หัวหน้าเองก็ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ที่จะต้องคุยกับน้องให้ชัดว่า meeting เนี้ยค่ะ เราต้องการเห็นผลอะไรจากการที่เรามาคุยผ่าน online และคุณมีแนวคิดยังไงคร่าวๆหาข้อมูลอะไรมาเพื่อให้การประชุมนั้นมันมีความสั้นกระชับและก็ตรงประเด็นมากขึ้น และในขณะเดียวกันค่ะ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจมากๆก็คือว่า คุณกำลังทำงานกับน้องหลาย ๆ สไตล์นะคะ น้องบางคนไม่ชอบ conference ยาวๆ พี่จะเอาอะไรจบง่ายสั้นกระชับมาเลย น้องบางคนต้องการข้อมูล support พี่อาจจะต้องให้ detail ให้รายละเอียด น้องบางคนก็ขี้เกรงใจ ไม่เข้าใจก็ไม่กล้าถาม นี่คือปัญหาของหัวหน้างานยุคใหม่ที่ต้องเจอกับเรื่องใหม่ ๆ ที่หัวหน้าก็ต้องปรับตัวค่ะ นั่นคืออะไรคะ นั่นคือการมอบหมายงานและติดตามงานผ่านช่องทาง online ค่ะ ไม่ต้องปวดใจไม่ต้องปวดหัวค่ะ เรามาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ พี่หนิงคิดว่าพี่หนิงมีเทคนิคที่จะช่วยคุณได้นะคะ ถ้าสนใจก็กดเข้ามาทักนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันได้ค่ะ